จริงๆพี่ว่าไป เจอแม่หน่อยก็ดีนะ จะไปเลยไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้นะ
แพ้ท้องหนักขนาดนี้นี่พี่ทินยังจะให้เคสไปเจอหน้าพ่อแม่ได้ยังไงอะคะ ถ้าเกิดเขารู้ขึ้นมานี่เคสตายแน่ๆเลยค่ะ
แต่พี่ก็ได้ยินมาเหมือนกันนะว่าไอ้แพ้ท้องเนี่ยมันก็แค่เฉพาะช่วง เดือนแรกๆอะ อดทนหน่อยนะเดี๋ยวก็หายละ
ตอนไหนคะ ตอนที่เคสท้องโตไปแบบนี้เหรอคะ นี่พี่ทินรู้ไหมว่าตอนนี้ยายมุกกับเลเน่มันพูดกันว่ายังไง
เข้าใจแต่จริงๆพี่ก็ได้ยินมาว่ามีไอ้พวกยาที่มันช่วยเรื่องแพ้ท้องได้นี่
แล้วทำไมพี่ไม่บอกเมียพี่ไปตรงๆล่ะคะ เราจะได้ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆกันแบบนี้แล้วเคสเหนื่อยนะคะพี่ทิน
เค
เคสไม่ไหวแล้วค่ะ
ใจเย็นหน่อยนะอีกไม่นานนะ อดทนหน่อยนะ อีกไม่นานจริงๆ เดี๋ยวบอกคุณแม่นะว่าใจเย็นๆเด็กไม่นานเนี่ย เราจะได้อยู่ด้วยกันละ
เขากลับมาคบกันหลังงานศพแม่ทินเหรอคะฉันแค่อยากรู้ให้แน่ชัด
หลังงานศพคุณสร้อยสนเขาให้ฉันสั่งดอกไม้ช่อใหญ่ ฉันมีอะไรให้ดูค่ะ
โอ้ เขาคิดอะไรเนี่ย เขาคิดจริงๆหรือว่าเขาจะปิดบังเรื่องพวกนี้กับฉันได้
2-3 วันก่อนหน้านี้ เขาให้ฉันหาเบอร์ทนายให้ค่ะ
ทนาย
ทนายที่เชี่ยวชาญด้านการฟ้องเรียกสิทธิ์เลี้ยงดูบุตร แต่คุณหมออย่าเพิ่งคิดมากนะคะ ใจเย็นก่อนคือ เขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจอะไร อาจจะแค่ปรึกษาเผื่อๆไว้